ไปหาหวย
เออ
สิไป
กันดีกว่าเนาะ
เออ
ได้ยินข่าวงวดที่แล้วถือ
เออ
เออมัน
โอ
ถือถืออ้ยู่สองตัวซื้อสองตัวล่าง
อยู่
นี่
สี่ห้า
บอสิบอสิพาไปไอเสาไฟแหม
ยังบ่
มัน
งวดที่แล้วมันออกเนาะ
งวดที่แล้วมันออกเต็มเต็มเลยเด้
เอ
เออ
ออก
อ
งวด
สี่ห้าเลย
เอองวดที่แล้วมันออกสี่ห้า
ออกสี่ห้า
อ่า
กับกับสองเจ็ดเก้า
กับ สองเจ็ดเก้า
โอ
อื้ม
เออมันออกสองเจ็ดเก้า
บัดนี้งวดนี้สิพาไปอีก
สิพาไปเบิ่งอีก
สิพาไปอีกสิพาไปอีกมองเดิมนี่ละเดี๋ยวสิพาไปเอาแม่นๆเลยมันออกเต็มเต็มเลยงวดที่แล้วเห็นมา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ
อืม
เดี๋ยวงวดนี้ไป้เมืองว่ามันมันสิเลขใด
เสานี่สงสัยได้ทาแป้งคักๆบัดนี้เสาต้นนี้ได้
บ่บ่บ่สงสัยสิเทนี่หอยทองปิดทองเด้
สิได้เอาเอา
ปิด
เออ
<laughs> สงสัยสิได้ป้าแป้ง
บ่สิได้
เอ๊ะบัดนี้ไป
ไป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 เบิ่งไปไป
ไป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 เมืองไปเมือง
เออ
ไปเบิ่งไป
อ่าเอาไป
สิพาไปเมือง
ไปงวดที่แล้ว
ไป
มา
ก็เข้าอยู่ได้ล่ะ
เออ
งวดนี้มันจิเป็นอย่างไรสิพามามาเบิ่ง
มามามา
โอ้
มาเบิ่ง
นี่สมาชิกรอจะมาดูหวยกันใช่ไหม
เอองวดที่แล้วนี่เขา
วันนี้เราจะมาใบ้หวยกันน่ะ
สองตัวล่างสามตัวบนเลยงวดนี้ก็คือสิ
เอ้ามันเป็นดิ
คือสิคือเก่าเนาะต้นเก่าแหม
เออ
นี่
งวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้วเขานี่นี่
นี่
เออ
เต็มเต็มเลยนี่สองสองชุดนี่
เขา
อยู่
งวดหน้านี่ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ให้ไปเต็มเต็มเลย
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
เออมือนี่เต็มเต็มเลยตัวนี้เออตัวเดียวเนี่ย
อืม
มือนี่บ่มีตัวร่องเลยเนี่ยเต็มเต็มไปเลย
เอาไหนไหนไหนดูดิ
เออ
นี่
โอ้
เออ
อันนี้ได้งวดได้
งวดนี้ละมือ
มืออื่นนี่แหละมือ
โอ้
อื่นมืออื่น
อื่นนี่เออมืออื่นเออนี่มืออื่น้นี่แหละ
นี่ชัดๆเลยบ่โอ มัน
อืม
เออเพราะว่างวดที่แล้วนี่มันมาตัวนี้แล้วมันก็สิมานี่
คัก เออ
มานี่บานนี่
โอ้คักคักคัก
เออ
เลขล่างนี่ก็แม่นบ่แม่
อันนี้แหละศูนย์
โอ
เออ้
หก
ศูนย์หก
นี่
เออเออเอาเอา
บันนี้ข้างบนไหม
แหมข้างบนมีข้างบนอีกบ่บาดี
ม ข้างบนอีกว่ะ
โอ้ใส่ใส่
นี่เด้
นั่น
นี่
เออเห็นไหม
ห้าแปดเก้านี่ข้างบน
นี่
ตัวกันกันหนึ่งเจ็ดเจ็ดเด้อ
เอออืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
บัดนี้ละ
นี่
บัดนี้ละรวยคักคัก
ด้วยคักๆ
ถ้าถูกนี่จะถวายอะไรด้วย
อืม
โอ้
มั้ย
เอ้
ยเด็ก
ย
เด็กแขนทองเด้อนี่เสาไฟนี่
ต้น ฮะ เอายังเกาะได้ใส่ทองโอ้
ได้ใส่ทองเด้ เออปิดทองเลย
บ่เออเอาเอาเอา
เออ ปิดทองเลย
ต้นเสานำโชค
ต้น ต้นเสานำโชค
เออ อ่าโอเค
อยู่หน้าบ้าน
นี่ขนาดไอ้นั่นยังเขียนว่าโชคดีเลยนี่อู้ย
เออ
อยู่หน้าบ้านนี่ออกงวดที่แล้วนี่ตรงๆ
โอ
เอ
นี่
เค
อ